ส้ม ที่หม่ามี้ขังอ่ะทำโทษอ่ะ เพราะอะไร รู้ไหม รู้ไหมคะ ฮะ ส้มออกไปเที่ยวกลางคืนมันอันตราย หม่ามี้ปิดประตูปิดนู่นปิดนี่ขังนี่เอานู่นเอาถังอะไรมาวางไม่ให้ออก ฮะ ก็เขี่ยออก ฮะ นี่หม่ามี้ไม่อยู่หลายวัน ส้มต้องอยู่ในกรงเลยแหละ ฮะ ให้นุ้ยอ่ะให้อาหาร ขี้เยี่ยวในนี้เลย ไม่ปล่อยแล้ว ไปไหน บอกมีสิ ไปไหนข้างนอกอ่ะหม่ามี้ไม่เข้าใจ ฮะ หาทางออกได้ทุกวัน ฮะ ส้ม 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 บอกหม่ามี้หน่อย หม่ามี้ให้อยู่ในบ้านมันปลอดภัย มีข้าวกิน มีที่นอน ฮะ มีพี่ๆน้องๆ หืม ส้มเอ้ย พี่เขาไม่ชอบลูก หืม หนูไม่ต้องเลย หนูไปเลย พี่เขาไม่ชอบ หนูไม่ชอบใครในบ้านลูก หืม หนูไม่ชอบใคร หืม ไม่ชอบหม่ามี้ก็มีห้องให้อยู่ไงลูก หืม ฮะ ห้องเล็กห้องใหญ่ห้องเก็บของ ฮะ ลานดิน ฮะ ลานบ้าน ใช่ไหมคะ อยู่ตรงไหนก็ได้ แต่ส้มก็มุดก็หนีก็ลอด ออกไปเที่ยวข้างนอก หายไปทั้งวันเลย ส้ม ตอบมีสิคะ หืม ไม่พูดแล้วใช่ไหม ไม่พูดแล้วใช่ไหมคะ?